เอา้ะเกิดเรื่องเกิดแล้วแล้วมันชิยากชุมเฮาได้ใช่ไหมคาริสิเราย่งเมื่อค่บ่เต็ง่าอย่าเมื่อลินแล้วเเอาวันี้เราใชิมาชงต้กันเก็งว่าจะให้จะให้โตเมาอะไบ่เต็งบว่างได้บ่ว่างแล้วก็ย่าตองเดก๊กให้โต้บว่างกัเต็งบ่มยงอนได้ใชน้อยหน่อยก็น้ำมันเออเต็งบอนว่าตนี สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเอฟซีสบายดีสวัสดีนะ้นอกาย,นกายินดีตอนทับขอสูซองซาเวลตาชาแนลตอนนี้กาจะมาเ,าเดตให้พี่น้องในเบงไดส้มนํากันเนาะปลาปูพืนะกะโลดหรือว่าติดกระเบื้องเพื่อนเสาตาเบาวนุ่มนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นไปห่อใส่แล้วเพิ่นเห็ดนะ้าเพียงเนาะไก่หมอจอจันซีเดลแล้วล่เนะพี่นถือว่า อ่าเบิ่งจากมือเศ้านี่เนาะลวดลายสีมือพันธุว่าดีลายนะพี่น้องน้องงามติดละเอียดละอ่อนแล้วกะ็ติดแบบจินเน่พี่น้องบบห่างเนาะแบบละเอียดไปเลยพี่น้องก็ได้เกาลวดเร็วเนาะไว้พร้อมพี่น้องเป็นเพ็ดเนาะได้การชิพ้าพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันใส่สิทามซาตา้าเป็นผู้ใดมาหาเมืองเมือง,งก็ดีนะพี่น้องคนเมื่อแล้วอ่าคือว่าอยากขออุ้มลูกอุ้มเต้านะพี่น้องเนาะเป็นผู้ชายพี่น้องเลยแบบมีพิรุธท เราเคยเห็นจัาเต๋าน้องสตากับโมฮูพี่น้องกัมากเจ้าขออมลูกสตาร์เอาสันมาตาว่าลองถามสตาบ์มาดูว่ะเนาะเห็นไหมพี่น้องเอ้ยาเดี๋ยวซาเวียร์ิพาพี่น้องไปบึงไปสุมทั้งบ้านทั้งเคื่อนกันนะว่าเป็นจังใดพี่น้องเปลี่นเท้าใส่แล้วทั้งสร้างเพี่นเ้องบึงไปสุมนล่กันเลยพี่น้องเลยสร้างเพคนกระเฮ็ดอ่าเซสเซียลอยู่เนาะคุณขางในคุณพี่นองได้ยินข่าวว่าผู้ที่มาเนี่ยว่ะพี่นองมีชื่อเสียงโด่งดังเลยพี่น้อง มีสีเสียงนงดังเนาะสําหรับเราก็เคยอ่าฮู้มาก่อนเนาะเฮาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนํากันพี่น้องเอ้ยอ่สิโทมาบัดนี้ถือว่าสิเวลบ่แม่นเียวมื้อนี้เลยบ่นี่โยแล้วื้อป้าเนาะบ่แล้วมันบ่กลับเนาะกลับไผดอกไผบ่แล้วบ่กลับถือว่าไวเติบเนาะุเจ้าเฮ็ดเนาะไวเติบบ่ ไปเดียวไปเดียวว่เขาก็ม่ช่วยเนาะเดี๋ยวเมื่อตะเวียนอีกวันนี้มีและเหดมลหนึงหชั่วโมงพอพอดีแอพักผ่อนเนาะพักผ่อนน้ำเหตุดเพียงจะขออีกใครต่ว่าเขาไ่ได้แมนมีคนคุมเขาเนาะลืมเมืองเนาะนั้นยืนคุมกับลูกชายอยู่แมเขาลุเคุม ปคนติดกันละเหยียดแห้งพี่น้องมาได้งาห่างเงีาคนอีเงา,งงาเลยเห็ดติดกันโลแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะหน,นีไปเทื่วยวเขาเชียงพนีกเนาะเดี๋ยวเขาเชียงถึงแล้วถืงานเขาลุล่วงเลยคอเยนเทนชีมือดีเพ่อ่า มีเตบัวมีเตบัวแม่ยากเนาะเออ้นเา้ใหญ่ๆน่สิสิบ่ได้น้อยเนาะใหญ่นึงเกิดลใหญ่เพิ่นมีเงินเ็ดด้หลใหญ่จ้องเลยเด้อเฮาสิไหเ็ดบัวอันนี้ก็ทาสีเด้อเดทาสีเลยบ่ือามเบิ่งจะสมุเอ็ดอันนี้แล้วไว้เป็น ตอนแรกนี่ว่ามือนี่อาจจะได้ครึ่งนึงแล้วมืออื่นต่อครึ่งนึงใช่ไหมนะหมูเมียนเนาะเลี้ยวมือนี่เลยกะว่าโอ้เขาเลี้ยวบนห้องมือนึง อาซืว bon bon ่าตูนวยเตื้อตู่กยไปปูลายบอนอยู่เนาะไปเฮ็ดไดบอนอยู่สาบอนแล้วก็เปปีนึง3-4 5รังแล้วเูจนเท่าเราจะไปบ่ได้แล้วล่ะาเ็เไกว่าอันชูเจ้านี่แบบเนเข้าวงการเป็นช่างแต่ปีนี้ อายุ14ปีฟาทุเปลี่ยนงานไปไทยสี่ปีได้ไปไทยมาห้องปัจจุบันนี่ก็ตกอยู่เกือบสาวเจ็ดปีแล้วสิจะเปลี่ยนมาเห็นไหเห็ดอันอะไโดยเฉพาะเลยเฮ็ดก่อสร้างโดยเฉพาะเนาะบ่เคยเปลี่ยนงานเลยเออเฮ็ดไปเรื <tr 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 ่อยๆมันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วอ่เนาะเอาชิ้นเลย เพราะจังผลงานหรือคนจังออกมาดีละเอียดละอ่อนเลยลีเมียปูกระโลกจะเก่งเั้เมียปูกระโลกจนเก่งดิเมียช่างดิเมียช่างก็ต้องเป็นผู้ช่างอะไรเนาะเมียช่างเน็ดยมีเป็นช่างให้ก่อยตะปูนก่อยตะปูนจนเท่าแล้วเนี่ยตอนนั้มันเป็นเมื่อเขาโวกโบกเป็นคำมีลูกเป็นผู้ชายกระนาะ ดิสอนลูกลูกโมเป็นตะกอนเออเดี๋ยวไปเจี๋ยวโบมาด้ะใจบ๋ยวโมาต้องเกิดกล่องโทรศัพท์แน่อกับบบมาเรื่องวันนี้ตะกี้ผ่านโบมีโทรศัพท์ผ่นมีแต่เหตุหรือที่ใดเนาะคือว่าคักกเดื่อเลยนั่งดูหนังโทรศัพท์มือมือมือเหน็ดมาห้อมาแน่ พวกเราอะลูกเป็นคนละ,ะเป็น่ยนทอกคนต้องใจมากใจยังเฮ็ียดเพิ่งรัใจสิเป็นอะไรเรากับ้าะกี้คือว่ามันบม่ไมีโทรศัพท์ดินเนาะเป็นเหตุเทีอนเหตุหอย่าง,งีและ ก้าวน้าแล้วบ่าบอนุ่มยังอยู่บ่าวสบายดีเด้อเป็นแพมาได้ใช้ใช้ฟูพันนะนักคขยของบัวจักเอยว่ามูเจ้าได้กมองเห็นอะไรกันเห็นเป็นนักเถื่อนนะโอ้ฉันเดาว่าเป็นมูเจ้าใหม่นาะเลยว่ามูเจ้าฉันเนาะคนมาเป็นไดไแต่คนมาเป็นคนดังดิคนดังที่เออเจ้าของหูเราอยู่บ่อคนดังหักบอลนุ่มหูผ่านไปแล้วบอลนุ่มใครบุรี ตัวนั้นมันบ่จักแล้วก็ก็บ่มีโทรศัพท์ว่าว่าพื้นดังนี่มันก็ดังแต่ว่าเฮาบ่เห็นเนาะันติดตามเฮาไปติดตามเฮาบ่เห็นะวงก็ะวบ่ฮู้คือกันพอเรื่องนี้เนาะเพิ่นสางเพิ่นนี่ก่อนโทรนกยังเ็คือเกาพี่น้องเลยเนาะเอ้าผู้ดาได้ใส่อีกบันี้ เบี้ยเตียวบ่อหนิบ่อ็ขามาลงมันอีกแล้วทาไหว้บ้านน้องกระสองเขามาลงทางบ้านป้าป้าของพนี่เอ้ยเตียวเพิ่นอีกแล้วเนาะสบายดีสบายดีนะแล้วเขาจะ่าทางแหวนหองกระสองเลยเขาจะให้ขายป้าทางมือสองบ้านนคุลติดต่อได้หลืที่เขาติดต่อได้แล้วเขาโทรวันเขอโทรรหันเด้หันทางเข่าจะให้นรุ่หันีีหันหันไปเนมอืมอืมอืมนะคิดถึงแม่เช้าถึงม่อน หัวเจักเนาะบอเบอกราเราเมื่อไรคือเก่าเนี่ยแบนเกิดเรื่องเกิดเล่าแล้วมันชี้แยชเฮาได้ค่ะเราปฏ่บเราเมื่อบ่ชุมอยเนี่ยจะบอกว่าเจ็เือยเาะเราเมื่อจับแม่เมื่อเราจับพขาทไมแบบคอยอยากได้ยินลูกลัวว่ากันจะ้ดีนะคอยท่ายคคิด บอกกับเราเลยนะให้มันชัดเจนมีคลิปเราเราอยากมาเราเปอยากหันเราคลิปเราหันบวหันก็ะยาได้ยินแต่เสียงคอยก็เอาบรต้องเข่าคลิปต้องคอยได้เราอยู่แต่เทียงแล้วเราก็ให้ตะลามมาหนีแล้วบวชเราบมาคอยกับบวเมื่อชงอ่าเอาเจ้าลงปลาเทียงมาได้ต้องให้นพวหมู่บ่าทั้งปู่ย่าเจ้าทั้งผัวเจ้าเนาะมีอ่าเจ้าเมื่อแล้วบัดนู่นนี่นั่นย่านพนทุกข์คอยอืม เมนยูตอนนี้ว่าบโบโบเป็นยังบ่ามันเกิดเรื่องมาแล้วโอ้ยเขาบอกบ่ได้เนาะคนเขาไป็ปิ้นได้เคยไปเคยมาอยู่แต่อันนี้เนื้อจากเมื่อน้ำเจ้าซื้งเออจำเรื่องเมื่อนราคอยคอยจ้างแค่กี่เราแต่ว่าคอยอยากได้ยินจากปากลูกขัวว่าเออให้เพิ่นเมื่อนําแล้วนู่นนี่นั่นกะก็ใจที่ฮับ แมนเล่จะเฝ้าองเจ้าคอยบริญินคอยอยากได้ฟังควมสองขางนี่นะถามว่ามันเกิดยังเมายังว่าน้อยเ้ยเจ้าพ้าลูกพ้าเมียคอยเมื่อคอยบริพู่อย่างนั้นมี่รับม้าแล้วรร้านคนอยเมื่อชี้อายให้ยังเขาอยากอกพวมช่เหลือนคนอื่น้อาเหมัฉันฮก็ไ่ได้เลยอยากเมื่อนมูไฮมูไปหาเป็นบ้า ลาวบ่มาเด้อบัดนี้เออต้องให้ลาวแลมาเนาะจังแล้บ่ได้เมื่อยเลยบ่ไ่าอยตัดอ่าน้ําใจเจ้าเด้อแต่ว่าถ้าอยากเมื่อยแห่ให้ลาวมาเว้านํา่อยเออให้ลาวมาเว้านํา่อยยเป็นหั่นเป็นนี่มาเพิ่นสิตีสิโทษซุมเฮาเออาสิบ่งบ่ดยางมือันน้องบทองันแล้วบ่ก็มีบ้านพี่น้องอองหั่นมันมาเบ่แปบนอได้ไระว่า่อยบ่าเมื่อย อที่เพิ่นมิ้นมาบอกไฟลายแล้วจังพี่เฮ็ดนไหมแบบไอ้ทามไอ้แม่ด้วยแบบไนบโมย่านดอกเจ้าไงโ่ย่านเขาลงเนาะขนาดเช่นั้นคนโมย่านดอกเจ้าลงนั่นย่านแต่ว่าเราไม่ได้แก้วบ้านค่อยเดี๋ยวเอาเออกระแถวนั้นบัตัวข่อยดอกแต่ว่าคือข่อยว่านข่อยน่ำบริปฏิเสธน้ำใจเจ้าเห็นเจ้า คอยก็มีน้ำใจเมื่อถูกจรู้ชวาัวเจ้าน่ผัวเจ้ามาว่ามาบอกข่อยจ็บดีน้อยชิว่าโอ้หลักเมือนนุนสีัไปห่วงลูกเมียมันจะหาแมนฮะจกเมยงหมูเมีงเจ้าให้เล่ามาว่ากัามาบอกตานมันใจนีเจ้าได้เมื่อแบบหลักลมคมในว่ได้อันนี้ลูกผัวได้นินน้ำว่ากันนี่บวานว่ากับชมเจ้าว่าแต่เจ้า่อยจักน้ำเอฟซีจักน้ำมอแรก่ลยมัน ช่อข่อยนี่ก็พระมุสุโอ้พระเจ้าอยากมาอีกครับช่อข่อยยังบอกว่าช่อเขไม่ชอมันหางมีแล้วเนาะจะเอาเมียข่อยเมื่อเมียข่อยมาบ่ได้นู่นไม่จะมาเขาก็จีบมันไปแจ้งง่ายบ้านมาหาเรื่องข่อยจะบอกมันจะมาอ่เดี๋ยวคือโบจ้างรถเมื่อเหรอมันมีง้นตอนนี้เช้าเจ็ดโมงกันขึ้นมาเลยทำอาหารขับรถมาให้ได้ซะได้ยังได้หน่อยเนาะ หาเจ้าระสิฮู้ว่าเงินนำส่งเพิ่นผู้เอื้อยอยู่นำเฮาเด้อเดี๋ยวเด้อมาหาเอื้อยน้องเด้ด้อว่าโอค่อยค่อยอยากให้เจ้าแบบบ่บ่เว้าง่ายๆเด้อบ่เว้าง่ายๆจนเกินไปมีแต่ว่าเฮาอยากอาศัยคนอื่นแลต้องย่างมาหาต้องย่างมาหาผู้ที่เฮาอยากอาศัยบ่อยากค่อยไปใต้ไปนําเอาไปบ่ไปล่อายเอาเมียผู้อื่นมือจักเกิดเรื่อง้ายเรื่องดีจังเนาะอ้ย าลูกพ้าเมียค่อยรักเมื่อเอออนี่ันนี้ข้าวใบข้าวใโทษผมยังบอกฟัวแล้วล่ะขาวใโทษจั้งยาวอันนี้ข้าวใบข้ข้เราเองก็จะว่านี่อันนี้โบเมนว่าค่อยว่าวให้เจ้าโบเมนว่าขอยว่าตัดน้ำใจเจ้าแล้วให้ยางมากข้าวเดียวนี่มันสิเป็นยั้งข่อยเมื่อชงเจ้าเมก่อไงข่อยยังเมื่อน้ำเนี่เด้อเอใครยูชุ่มข่อยกันยังยินใครเอ้ยปากสิอันนี้หมายยีเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม มหาเจ้ากันและพนอนนนะพิจารณาน้วกันบาบนี้อันนี้บร้เวนวาคอยโอ้ยฮีทุ่มฮีทีด้วยวาคอยแรกนําใจเนงะทำเจ้าอย่างอาศัยคอยเจ้าก็มหาคอยแต่คอยกับชีตอบสนองนําใจเจ้าพาเจ้าเนื้อใค่คือเจ้าอย่างยืมเงินนี่เนาะเจ้ายังไปหาเพิ่นเพื่อนบริเวไปหาเจ้าสินะมีแล่นมาเองนม่นรอเออมาเอง เขาอาใส่มูเขาเพิ่งมูเขาต้องไปหามูคนเขานี่เน่านี่เน่านี่เน่านี่มันมันมันเน่านี่อ่าเข้าใจอยู่ที่เออเข้าใจะด่าช็อกชูกัวจะบุกเข้าใจเนาะรับเออนั่นแล้วจะทะเลผัวเลยยังเงาบุกเข้าใจเนาะจตาเออนี่แล้วมันย้อนมันเน่านี่แหละคอยจังหวะพูดอย่างนี้ คอยน้ำบริมีปัญหาอย่างหลอกเรื yeah. ่องเงินไฮติดโลติดล uh, ่างเมื่อน่ะเมื่อไหร่ไก็เมื่อจะเรียกว่าผ่านบ้านนั่นเนาะแมื่อพอพอขีดรถยาวมีเทยังไ้เอ้ยนั่นเอาผัวเอื้อยมาว่านำล้ำกันให้มันพอใจกันแนนเจ้าอยู่นี่ฉันงทให้คือเจ้าว่ามีแต่เจ้าเนาะลงไปหาผัวคอยคอยบริลงแล้วเจ้าอย่าใส่มือเวียนมู่เวนทั้งคอยเชียร์ใส่เจ้ารำาน้ำหลือกระยาขีดเท่เข้ามาหลัดเอาคอยเออเข้ามาหลัดเอาอยู่ดงเห็นเออง่ายเลยกันไม่ได้กันนี่ นี่ทางเขานะทางเขาเออพี่น้องเขาเองเกิดอีกมันจก็เราเขามาเอานะกัดอะไรผมมาว่าลุงเจ้าเออแม่นเจ้าก็มีแต่ไปบอกผัวเจ้าก่อนกูมีเงินบาหลัดเอากูในเมื่อนั้นลงอยู่บ่ใช่บาทไหมลงป่าลูกวันผัวเอาไม้ว่าลูกให้จุดว่างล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 งอยู่ในบ้านนี่ลงมาบ้านเพียงเลี้ยงดอกมีแต่กระต้มข้นมกระต้มเหรอนะกระต้มเอ้ยป้าเอาให่เอ้ยผลไห่บริเวณบริเวตา ตาหอยยังกินตั้งห้างอันนี้กินอันนี้เมื่อเลิกเมื่อในเมื่อเลิกเสบ่าต์อะมาหลินอันนี้ค่ะเมื่ออยู่เจ้าก็วบากับลูกก็พูดเจ้าเจ้าเธะเถื่อนนะคอยเอาคลิปลงไปเอฟซีเพื่อนก็โอ้ยยาได้บาตาเอ้ยไม่ทันเฮ็ดยางระมัดระวังอุยานแล้วอุยาาตญเฮ็ดยางระมันต้องเฮ็ดแบบจะแจ้งเออต้้องงใหฟัมาหลินเนก็ยังดีให้คอยรับหูรับตาผ้าไปคอยโบเฮ็ดเลย บางทีอะมันพิษกดเนาะลูกลัวเจ้าเออโเปยนีนี่ปกเหดเนาะอยหัวหอยห้ยได้เออเห็นว่าอยค้นบวหัวหอยห้อยได้ยันเจ้าชิบก้ามาเนมีชูาเรื่องนะเฮ้ยตบะบนี่ เมื <anto government> <sh arp ic S 2> ่ออสมาเลยจงใช้ปญาเจ้ามั่นใจร่อยเรเช่นว่าพี่น้องอันเจ้ยวเงนเสียวเงินให่เจ้าเอจ้าหูมได้ไดมแต่เถื่อก็ได้หลไม่่ใล่ะยากว่าแล้วถ่ายไไปปะลงเ้เลยชาวไทยจได้เอ้ยแบบแต่ละเถื่อน่ะเมื่อน่ะพี่น้องคนนเองเงินให้รถเออคอ้นนะเมันมานะเเมือนง้นเอาเงินลันพอมันเหมือนจ้างกระดเออามจริงๆสมุิว่าเจ้าเมื่อเรวบันนี้ ทั้งผี่น้องคนบ่ใไห้ได้จ้ะบ่ให้ก็บเจ้าสิมาตัวน้นั่นแหละถ้าบ่ตาเงินกัม้านั่นแหละว่าบัตตาแลาผพาเมื่อพระเจ้านั่นมาบัดนี้ทังนี้ปวดองเองทั้งผัวบ่ดค้องได้บัดนี้บัดรโทมหาเลยเนาะบัดนีตเมีย่อยไปช้น่นนั่นแหละเพิ่นพาเมื่อเป็นยอนเข่าลราพเมื่อเมีย่อยบ่มาเลยเมินรักมีผัวไม่เลยบอเว้าสิได้นาะเออันกเออจังผู้ชายู้หยิ่งแล้วเอ้ผัวเมียเนาะบ่มาหากันดน ก็นั่นลี่ล้ะเอะื่อยังว่าถ้าว่าอยากเมื่อยลีนะให้ทั้งผัวเอื่อยในมาบอกกับบอตา้าเวลาสู่เราเจานั่นมาก,กันยแบบังว่าผัวเจ้าหู้เลยเด้ว่าเมื่อนาาั้นบอต้าเอาื่อยผัวเจ้าอานุญาตแล้วเท่ากับสบายใจผู้พาเมือเงาูเราเจ้าเมื่อผิดทั้งพี่น้องเพิ่นบอกบเงินมาใหา้ให้เจ้ามาบา้านพี่เด้ขอขอนั่นแล้วบ่นนี้ผัวเจ้าคล้องบ่าดิเป็นเดือนเป็นเออเป็นจิตของผมเพื่อจะมาทารั่นเพื่อขอ แล้วฮักกับบฮู้ว่าเจ้ากับผัวเจ้าตกลงเเออฮาก็กับ่บัตานี่บฮู้ววะเฉพาะนี่บฮู้ว่าเจ้ากับผัวเจ้าตกลงเงินแบบใด้แบบนี้เฉพาะผัจักนั่นดีเจ้าว่าอยู่ว่าบมเป็นยังแต่บังเท้าคนเอาใจมันเปลี่ยนไปได้ตลอดมือองอุบคนเอาใจมันเปลี่ยนไปได้ตลอดเออบังเทืารถเมียเมื่อเมียผมมาจิกเท้อเป็นอยังไห้แล้วแบบนี้บมเห็นเมียนี่ตัวเมื่อหลินเมื่อหลินเออเมื่อจบไม่เท้าแม่เพราะไม่เออบมเป็นเมียเมื่อหาผู้บ่าวบ่อีกแล้ว พัดเสมอเป็นเชโม่เะเออคำเจ้าได้เอาสมมติว่าผัวเมื่อบ้านอื่นทางไกลวันนี้บ่มาเลยพอกระคิดกันแน่เจ้าก็ยังคิดยันงเรามีผู้สาวมีมีเมียใหม่แล้วก็ชีคิดคือกันแล้วใช่สมมติว่านำผับผู้พาเมื่อบันไดบ่นลำกันจะค้ำวันนี้คำได้บ่นลำกันจะค้ำได้บอกการจะดียั่งข้าอยุ่มมติว่าเราใหม่เอ้าผู้ใหม่ผู้พาเมียคอยเมื่อเอองานเข่าอีกเป็นใหม่เท่าใดก็ได้เชียร์แล้ว เอาเงินมาใช้เสียวแบนี้อย่าอุ้ดูป้ามาสาวใ็่จริงนะวันนี่สิให้พี่น้องมาฮับบ่ลลื่นอะไรค่ะว่าเข้ารับบุมากับเขอบ่เราเราบ่มาเจ้าเขากับผูโทูเลยให้เจ้าน่ะไป้ว่ากับผัวเจ้าก้อนเอ้ยเห้นว่าสิเฮ้ยครับว่าพี่น้องมาหับเอ้าสีเมื่อน้ำบาต้าน่ะได้ยุเขาเนี่ยเจ้าน่ะไป้ว่ากับเราจุดดีว่าเจ้าน่ะอนุญาตใิคอยเมื่อเพราะว่า เราเราบุกพาพาเมื่อคำเจ้าบุกพาบอกว่าสีดีกัากระผัวในนี่เด้วทำเจ้าจิตใจเมื่อทร่งไรอีกบุบโทรศัพท์จ้ะทุ่งแบบไร er อัอเปิทรมันนั่นน้ำแบบอะไรของข้าบัดใส่ซิมเน็ตบุกเมื่ทรได้โทรได้รก็เก่าจักแล้วไอ้เนาะนี่กับผู้คือกันนี่แหละทำอย่างเมื่อทำชิมเผากับมิเตะเอาลูกกับผัวเจ้าหนาม่าว่าชิมเผาดีๆใจด้หูเล่นกัน ถาาว่เอาเจ้าเมื่อแล้วขัวเจ้าบะฮู้ได้สมุดนี่บางเทืจะเจ้านั่นมาปะนี้ให้สิบข้อมันบ่เข่อนก็สมุดว่าขัวเจ้าเมื่อนะนขัวเจ้าบะบู้อันโทรศัพท์เจ้าเมื่อนันเบอร์เม่อันยังมีอยู่บหเจ้าฮะเบอร์น้าเช้าปากติไหนโทรหา่นมาหับเอาเคารพเจ้าเมื่อนัพี่น้องเจ้าสบายอย่าลืมเนี่เด้อเบอร์ ลุงพี่เจ้ากับบนมากดจะิบิขันเจ้าเมื่อน้ำพี่น้องเจ้าก็สบายผัวเจ้าก็บหูได้พี่น้องกันเองเฉพาะเรียนพี่น้องจิ้มไผ่มาแต่ใส้วันนี้แล้วเชื่อผ้าเมื่อนโลเลเลแล้วเนาะแล้วกินฮอดลูกกินฮอดเมียแหละว่าโทรเธอในเช้ามันเนี่ยแชร์บาตตาพิ่นโทรให้ดอกเนาะเป็นยังไงกันนี่บุกบุกการกันเอฟซีพิ่น ับบุก้าคือกันเพิ่นเพิ่นให้เด้เนาะเพิ่นให้ได้เอฟซีไว้ทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นเนาะสิให้ทำโป๊ะกันจุดดีกันไม่ได้อยากอยากคอบกันน้องอยู่ไทยเนี่ยน้องภาษาอีโอให้จโทเสียพุดนะโทรนี่น้องอยู่ในบ้านเลยบ่หรือว่าอยู่ไทยผูดจะใช้โทรนี่ไฮน้องตัวไทยโทรจะน้องละใช่เมื่อโทรอยู่บ้านน้องพังเงินให้อยู่ไทยไทยอยู่มีพี่น้องไทย เก้าเบิร์เก้าเลยจพว้เปิดเรื่องนี่เ่บตอเ์จะมเจ้าไปทุ่จเปิดเรื่องมันอีตัวเช่เนาะี้มันีมันว่ได้ก็ว่าได้ฉักเบดเนาะเออสาามันก็เบิร์แล้วอ่าทายลิปได้โยเดี๋ยวคอยจีฮายทีทูให้เราจะมาท่ดีนคอยบวกท่ทอ่ให้เพื่นเนาะติดตัวเบอรพี่น้องเพื่น คือบันี่นถึงุิะด้ตงตเนเาา่ไฮ้คือไม่ได้ยินเนี่ยติดโจหันติดโจติดโจหันติดแล้วเราคงถพฤติกรรมครับติว๊ เยันว่าเบอร์แปลกเนาะบอกว่าเบอร์พวกสะพัดอะได้บ่ขันมาถามมาหาขันมาถามเบอร์พวกมันโคบมันซื้อจักรด้วมันโคกนะครับกรุณดราคาข้อความเสียงไว้หลังจากเสียงดังบีบสิ้นสุดเนื่องจากเบอร์โทรที่ทานโทรหาคาเวียกหรือบริดวกผับสายค่าบริการข้อความเสียงจะคิดไรคือกันกับโทรปกติ ขออภัยเบอร์ที่ท่านโทรหาบ่มีคนถับสายกรุณาลองใหม่อีกครั้งลองใหม่จะแจ้งเบอร์อยู่ได้เอือนหน้าตั้งเสาร์โปรดคิดคับขออภัฮะลองอีกว่าเสียหนี้เนาะคำว่าห้ามเลยเป็นเป็นเบวบางเนาะยุ่เนาะเป็นกะอันทักเงินกะได้ยินโทรว่าห้ามกะได้เพิ่นโทรมาแล้ว ฮัลโสบายดีว้าเราเบืยอเตวดด้อ ah. pues, ้าวัลโหลท้องตัวเห็ดพี่ช่างโอยอยากเมือลินอยากเมือพวกสะพานและน้ำน้ำเบาน้ำเบาตาพวกสะพานปรโคกนี่เลยแล้ว่าบให้เมือเราจะลุกหัวนาตีเราขลุกหัวว่าลำลาวนะเลยเดี๋ยวให้เราโทรให้อันนี้ฮนแล้วยังอกูอยากเมือบ้านอยากมือลิน เมดินน้ำพายเ่นน้ำไม่เช่าเมื่อนไม่่ใหญเลยนะินไม่เลยเตงวัวเต็งวัวจะเมื่อน้ำุวกาสภาพและเ่ตาแล้วบบตาเมือเราลูกคัวบ่เม้าน้ำนะเต็งมาพอเดียวคนหนึ่งแล้วยังไงลูกคัวเาว่าเบอกอะกากาให้ควัวแล้วจะเมื่ออะกาให้คัวมาเฝ้านำเฮาให้มาเ่้าน้ำแล้วเราอันนี้ก็ทศัพท์าแล้วนี่ เราู่บรรคกได้อันนี้สีมาวะคอยอยากเมื่อน้ำคอยอยากเมื่อน้ำเดี๋ยวเทียงะมันบ่มามันอยากว่ามันบอกเตงก็ไปรดมาอยาาเมื่อื่นน้ำลาวก็มันว่านี่รดอยําเมื่อน้ำลาวกมื่อรดก็น้ำลาวมือทรงนะว่านี่แเลยมือทรงก็เราสทงมันบรรณุยังแล้วเต็งบรรุย่างมันรดได้กเมือห่านยาเด้นดมอหอดบรรนุยงเด้จะว่าก็คอยอยู่บ้านอันนี้ได้ ยู่บ้านนั emperor, ่ยจขาบอกเขาอยจะาบางบัวทองห้อบางบัวทองบ่จะบอเมื่อว่าอันนี้อันนอยู่ี่ยมอันนี้ันนี้โมเมนต์าคอยอยู่ทีเมคือคอยบอกเหเมื่อไดให้ตัวเจ้าน่ะ มาเอาข่อยได้ยินัเมกอนวาผัวเจ้าเน่ยเหเมือบ่มาเอานี่มาเอาันี้เราเอาเี่ยนเป็นแเป็นนีมาเนาะเอแกจีว่าข่อยพาอายังชั้นดังชีนบได้าบมาเอาแม่ลแม่อ่าบัดยามเจ้าอยากมาอีกกระชอบัดย่ามเจ้าอยากมาอีกกระชอบัดย่ามอยากมาบัดเราอะสมมติเม่มีเงินมาไ่อเ่าาไม่มีรถมาไม่มีรางมาได้อเล่าอยากมาดนเ้าเอ lúc qua shipo hai, khởi e shipo, khởi ba mưa bật mưa rơi vào nóc nhà, sẽ bung ra gì Mưa rồi mới thấy đó. Tao, nó chỉ mưa, chỉ tôm lôm, nó chỉ mưa thôi. Tiền coi mưa linh thế nào? Mưa linh là phải mưa sông tố. Tiền coi giặc hay, giặc tố mau này. Bố tiền bao mưa đấy, tiền. Ai tao mau này. Đây là tiền bao vang, đây là tiền thòng bao thòng này đây. Thằng bèn, bao vang, lát tăng bôi nhiêu nấy, phải nói năng gần năm anh, ờ tinh có bao năm tô này này này, tinh tinh có bao năm tô, tinh bao năm tô thương rồi, tinh có bận hay, tô đắp phẳng đấy, tô hạt kheo này nè, tô hạt kheo này nè, tinh có thời gian tinh chỉ cần nước sốt phụ lẹ, vâng, tô hạt kheo này này nè, tinh khang này tinh tô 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 บางำเงินได้มันยงได้บางำมงอย่กอยากัติเนามห้ามาว่าน้ำมาเอาห้ามมีว่าน้ำชาทองไว้เรมีเวลาเลยบ่มีเวลามากระยาลเลยถาตัวมาเลยฮะถถาตัวมาหาเองว่าน้ำร้านน่นนี่หำาห้าห้าว่าน้ำเงินชาไว้ไหนน้ำชามาปรเลยน้ำชามาลินนั่นนะมาพี่พี่มีปากปาน้ำมามางเลยีบรอฮัลโหลทอง ว่างแล้วเป่มันว่างแล้วเออคนว่างแล้วอย่างเงินจะเบิร์ดมันว่างเองโดยโดยแย่มันใชมาลินจะเอามีเวลาจะมาลินน้ำถ่ายรูปแล้วก็ได้เมื่อเนาะเมื่องเมื่อมันไปเมื่อมันยา่แต่ว่าสิมาเอาคือแล้วเปล่าเลยทุกอย่างมันต้องใช้เงินแล้วว่ายา่บันนี้บันยา่ลูกใครยังได้บันทึกลุงมาพูดมันก็มันก็ลูกน้อยชั้นนี่นะเปล่าวฟังบอต้าว่าก่อนสั้นๆค่อยจะบเด่าสั้นๆเจ้าเจ้าได้ยินบอลาว่า ไปหน่อยนึงก็ใช่เงินเออและเจ้าให้คิดว่าข่อยนคนอื่นนี่ก็ใช่เงินสมมติอยากใช้ข่อยแบบจะเป็นนู่นนี่นั่นแหละมหาข่อยจะดีาคือมันว่าแล้วมันสิมาลินนําเองสมมติว่าที่น้องมันยังหัฮับเลยเนาะเขาให้คนอื่นคนไกลสมมติเ่าเกิดเรื่องกันแล้วมาด้ยากลูกอนสาลูกจำนี้จดทบียนส้นยความร่วมกันนะถือว่า้บ่ได้เมื่อนะ แต่เรามีเวลาเรามาหาเองแล้วร่ะเราจะมาหาอีกราทําทําอืออือเออเอาเนาะสุดในกะสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อเอื้อยเด้อโดยมีแต่ว่าอ่แต่เรามาหาเองแล้วเอ้ยแต่เรามาหาเองเราเรามาจังเงินเราไปทิแเหนือเรามาหลินนะเมนเมนจรถจากเมืองเราด้วยเมนอ่าวบ่าวเลยนี่ขนมเลยโดยโดยชื่อขนมกินได้มีกระยานหัมเนาะชื่อขนมเนาะ บ่าหายดดมือมูชะด้าม่ีก็ย่านะเบาเอ้ยด้าออาขอบใจนะเบา้าไมหนุอไหมหนุไมหนุบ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 นุหลาบหนาบานุบหนุบหนุกหนุบหนุบหนนนุ้หนนนุบบหนุนุบนุบหบอบนบนหน้อหนหหนหนหหนอย่าเบนนอา ยังไงก็อย่งเที่นไนคมไปไปหาอไเลงินะเา่อเไปหาซื้อนมกินด้เด้นะเพื่อเพื่อสีแก้ไขปัญหาให้เราได้เงินจะานะอันก็่้านะชาวเนนเงินจาเบดยเนาะทุกอย่างคือทุกอย่างมันต้องใช้เงินคือพี่น้องจะเบาหันแล้วโธ่ะ คือพ <chat> uh, no uh, ี่น้องแล้วว่าเอาแล้วไปได้นึงก็เบิดเงินน้ำมกน้ำมันล้วว่าทำงานคนเอง่าเออก็นมาแบบง่ายน้ำมันน้ำมันมอยู่ในปู่น้หญ้าบ่ได้นอพี่น้องิได้ได้ขอตัวลาลเด้อน้อง๋วเพิ่นก็มาขอความช่วยเหลืออยากเมื่อยอีกแล้วพี่น้องแต่กได้โทรถามไทยทางพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็ว่าอ่าบ่พร้อมคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะเออ หนึ่งมาขัวแล้วกับวัน้มาว่าน้ากันเนาะพี่น้องว่าสิใส่เหล่าเมือน้าเนาะพี่น้องเลยเอาจังใดกะนเพาพี่ภาประการใดก็ขอโทษเ่ราะไฟหลายๆเราทั้งคว้าตาซาเบลนี่ว่าได้เรีงน้าใจเด้อพี่น้องก็ซื้อยันพาลูกพาเต้าเผินเมื่อแล้วมันคิดใจทั้งลูกทั้งผัวเผินย้ำเกิดเรื่องเกิดเล่ามาเนาะพี่น้องมันจะอยู่ยากต่อเขาเองพี่น้องเลยเนาะแต่เผินก็ได้สิโทรหาพี่น้องเผินได้เผินมาครับเผินกับพวครับ เป็นทับสายแต่คน,นบอทบาสิมะรับเอาเล่าเนาะนั่นเองคุณนะทุกอย่างต้องใช้เงินพี่น้องแล้วบอกกันเนาะอ๋อจินด,กนนดนาดนนกาจินดาขอตัวลาเด้อพี่น้องเด้อจินดายขอการควาสบ,บายดีสบ,บายดีแล้วบ๊ายบาย